สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนราษฎร์บำรุงธรรมค่ะ พวกเราจะมานำเสนอนวัตกรรมห้องเรียนที่กดเจลแอลกอฮอล์แบบเหยียบค่ะ ค่ะ เราไปดูวัสดุอุปกรณ์กันเลยนะคะ 1. ข้องอ 90 องศา 1 นิ้ว 2. ท่อ PVC 8 หุน 3. ข้อต่อ 3 ทาง 1 นิ้ว 4. ท่อ PVC 6 หุน 5. ท่อต่อตรงรถ 2 นิ้วครึ่งค่ะ ค่ะ เราไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ
เข้าไป
ค่ะ ขั้นตอนที่ 1 ก็เสร็จแล้วนะคะ ไปดูขั้นตอนที่ 2 กันเลยค่ะ อันนี้ ไป
ยัง
ค่ะ นี่นะคะคือขั้นตอนที่ 2 เราจะได้ขาของที่ตั้งเจลแอลกอฮอล์ค่ะ ค่ะ เราไปดูขั้นตอนกันที่ 3 เลยนะคะ
ก็อันล่างอันล่าง อันนี้
แล้วก็วิทยาครับ
สุดแล้ว แล้วต่อ
มาคนฝากกันใช่ไหม
ค่ะ นี่นะคะขั้นตอนที่ 3 เราจะได้ที่ตั้งเจลแอลกอฮอล์แล้วค่ะ เราไปทำขั้นตอนที่ 4 กันเลยนะคะ
ต่อดิ
นี่
อีกแคปทำนะครับ
อันนี้ มันนี่ก่อน ค่ะ ขั้นตอนที่ 4 นะคะ เราจะได้แบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ
เอียงนะเอียงนะ เอียงนะเอียงนะ สวย
ค่ะ เราก็จะได้นวัตกรรมที่กด เจลแอลกอฮอล์แบบเหยียบแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ